โดรนเกษตร DJI AGRAS T50 และ AGRAS T25 มีฟังก์ชันในการตรวจจับสิ่งกีดขวางหลายทิศทาง ซึ่งความสามารถในการตรวจจับสิ่งกีดขวางอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับทิศทางและประเภทของสิ่งกีดขวาง 1. การตรวจจับทิศทางด้านล่างใช้เพื่อช่วยในการบินตามลักษณะภูมิประเทศ ในขณะที่การตรวจจับทิศทางอื่น ใช้เพื่อการตรวจจับสิ่งกีดขวางเวลาโดรนลงจอดจะต้องระมัดระวังสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านล่าง 2. ความสามารถในการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางของโดรนเมื่อบินในแนวทแยงขึ้น หรือลงจะน้อยกว่าการบินในแนวนอน เมื่อทำการบินแบบแมนนวลพยายามหลีกเลี่ยงการบินในแนวทแยงขึ้นหรือลง 3. ความสามารถในการตรวจจับสิ่งกีดขวางขนาดเล็กเช่นสายไฟ และสายกายวายจะน้อยกว่าสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ เช่นเสาไฟฟ้าและต้นไม้ เพื่อความปลอดภัยแนะนำให้ทำเครื่องหมายสิ่งกีดขวางที่ซับซ้อนไว้ล่วงหน้าก่อน สิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ 1. ระหว่างการใช้งานจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เปิดโหมดตรวจจับสิ่งกีดขวางแล้ว หรือยังฟังก์ชันตรวจจับสิ่งกีดขวางสามารถเปิดหรือปิดได้ผ่านหน้าการตั้งค่าเซ็นเซอร์ ไอคอนเรดาร์ การตั้งค่าพารามิเตอร์ หรือปุ่มลัดบนรีโมทคอนโทรล 2. ก่อนบินต้องทำความสะอาดเรดาร์และกล้องเพื่อป้องกันเศษเดินและยาฆ่าแมลงที่ตกค้างบดบังส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของเรดาร์และกล้อง หากคุณต้องการทราบวิธีการใช้งาน DJI AGRAS T50 และ AGRAS T25 เพิ่มเติม สามารถกดไลค์และติดตามบัญชีทางการของ DJI Agriculture ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณสำหรับการรับชม